สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันเช้าวันนี้นะครับพี่น้องวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยลักษณะทั่วไปจากกระแสลมล่างเติมความชื้นพัดระยะความสูงไม่เกิน หนึ่ง กิโลเมตรนั้น เป็นไงครับพี่น้องเห็นภาพแล้ว วันนี้นะครับลมที่สะบัดพัดโกรกเข้าปกคลุมนะฮะทางตอนบนของประเทศไทยเรานั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นทรง ฮะเป็นทรงทิศตะวันตกเป็นส่วนใหญ่แล้วเห็นไหมครับ นอกจากจะไหลเข้าปกคลุมทางตอนบนแล้วยังพัดเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือเลียบเข้าปกคลุมภาคใต้ของประเทศไทยเราด้วยนะฮะ กำลังที่ด้วยสปีดหรือกำลังลมที่เริ่มแรงขึ้นนะฮะกว่าเมื่อวานนี้แต่ในวันนี้ก็ยังคงมีกระแสลมใต้นะฮะและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทงสวนแผ่ขึ้นมาเล็กน้อยฮะทางตอนบนของไทย โดยพัดสอบเข้าพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานตะวันออกรวมถึงภาคใต้ด้วยกำลังอ่อนละโหยโรยแรงนะครับ ดูทรงลมง่ายๆก็ตามแนวลูกศรสีที่ผมทำไว้ และเมื่อทิศทางลมโซยส่วนใหญ่นะนะพี่น้องเริ่มไหลมาจากทิศตะวันตกนะฮะซึ่งเป็นลมกดจมแห้งหมุนออกจากศูนย์กลางตามเข็มนาฬิกาเข้าหานั่นก็หมายความว่าการยกตัวของกระแสอากาศนะฮะโดยทั่วไปในบ้านของเราก็จะลดลง ก็จะเริ่มลดลงไปด้วยส่งผลให้ฝนฟ้าคะนองที่เคยเกิดขึ้นดับร้อนบางพื้นที่บางแห่งก็จะต้อง ค่อยๆจางหายไปฮะฟ้าใสไร้เมฆกว่าเดิมเติมแสงอาทิตย์เข้ามาในแผ่นดินแบบเต็มคาราเบล ยกเว้นพื้นที่ที่ยังคงมีลมตะวันออกพัดเข้าแทรกอยู่นะครับก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้จากลมสองทิศทางปะทะกันอย่างในวันนี้ก็มีนะครับ โดยภาคเหนือของไทยนอกจากลมล่างเป็นลมตะวันตกปกคลุมแล้วนะฮะ ด้านบน ด้านบนก็ยังมีคลื่นกระแสลมตะวันตกพัดผ่านอยู่ตลอดเวลาซึ่งนอกจากจะพาให้เหนือบนอากาศเย็นตอนเช้าแล้วจากสายเที่ยงบ่ายไปฟ้าจะใสแดดจะแรงกว่าเดิมนะครับภาคเหนือฟ้าจะใสแดดก็จะแรงกว่าเดิมส่งผลให้อุณหภูมิในตอนกลางวันจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นไปอีกนะฮะโดยวันนี้อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยขึ้นไปหนึ่ง ขึ้นไปนะฮะหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเฉลี่ย สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาโดยทั่วไปของพื้นที่เลยนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนตอนกลางวันนะอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย สามสิบ สี่ถึงสามสิบหก องศาและบ่ายค่ำวันนี้ก็ยังจะคง คงจะยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับพี่น้องจากแนวลมใต้สอบขึ้นไปในพื้นที่นะฮะตามกรอบสี่เหลี่ยมครับ ก็เกิดได้ก็แถวแถวอีสานล่างนะครับเป็นส่วนใหญ่โคราชนะครับนครราชสีมาในบางพื้นที่ แต่ก็ ฝนนั้นก็จะลดลงกว่าเมื่อวานนะครับพี่น้องโดยทั่วไปในขณะที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านก็จะมีอากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย สามสิบถึงสามสิบหก องศากลับจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งตามกรอบสี่เหลี่ยม จากแนวลมสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้นะฮะที่มาจากทางด้านทะเลจีนใต้นั่นแหละครับ โดยภาคกลางของไทยนะฮะวันนี้อากาศร้อนตอนกลางวันสูงสุดเฉลี่ย สามสิบสองถึงสามสิบเก้า องศาโดยวันนี้ภาคกลางร้อนมากเลยนะครับ คือร้อนมากของผมนี่ก็คือร้อนไปเกือบทุกพื้นที่ไม่ใช่สามจังหวัดอย่างที่ผมบอกเมื่อวานแล้วนะฮะมันก็ขยายมาทางราชบุรีมาทางสุพรรณบุรี นครปฐมอะไรเนี่ยครับ มาทางภาคกลางราบลุ่มมั่งแล้วครับไม่ใช่แถบแถบตะวันตกเหมือนนครสวรรค์อุทัยแล้วนะครับ กรุงเทพมหานครวันนี้บ่ายนะก็จะเพิ่มจากเมื่อวานไปอยู่สูงสุดที่ สามสิบสี่ องศานะครับ สำหรับภาคตะวันออกอากาศร้อนตอนกลางวันนะฮะสูงสุดเฉลี่ย สามสิบถึงสามสิบห้า องศาและจะยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้บางแห่งจากแนวลมสอบ ร้อยละสิบของพื้นที่นะครับดูแนวลมแล้วเป็นไงครับพี่น้องวันนี้นครนายกน่าจะมีฝนได้นะครับสำหรับจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีแถวๆนั้นนะฮะติดโคราชนะฮะโดยภาคใต้อากาศร้อนนะฮะอุณหภูมิช่วงบ่ายสูงสุดเฉลี่ย สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาวันนี้ภาคใต้ขึ้นไปถึง สามสิบเจ็ด เลยนะครับแถวๆตรังสตูลเนี่ยครับ แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองจากแนวลมสอบฮะที่ไหลมาจากทางด้านตะวันตกฮะ แล้วก็มันก็จะตกส่วนใหญ่ ในแนวตะวันตกของพื้นที่ภาคใต้ทั้งบนและล่างฮะไล่มาฮะตั้งแต่ด้ามขวานนะฮะทางฝั่งตะวันตกโดยตอนล่างของ ภาคใต้นั้นอย่างจังหวัดยะลาและนราธิวาสวันนี้จะมีฝนมากกว่าเขานะฮะเหตุจากแนวลมสองทิศทางปะทะกันนั่นเองฮะกระแสอากาศจึงยกตัวได้ดีมีฝนฟ้าคะนอง ในระดับปานกลางเกิดขึ้นได้นะฮะคลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูงหนึ่งเมตรสวัสดีครับ